โอเค เอาล่ะ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันกับอีเวนต์ใหม่ครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนั่นก็คืออีเวนต์ของ FUT Fantasy นะครับผมเป็นอีเวนต์ที่มาต่อจาก FUT Birthday ครับที่เพิ่งจบลงไปนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็มีนักเตะใหม่เข้ามามากมายครับก็อยู่บนหน้าจอแล้วที่ผมเอาขึ้นให้ดูครับ ก็ตัวเด็ดๆที่นำมาเลยก็เป็นแรดฟอร์ดกับแซงแม็กซิแมงครับ นะแล้วก็มีนานี่ จิมิเนส สโตนนะฟันเดอร์เบกกามาเวนกาพวกนี้นะครับ ก็ นี่แหละครับคือ FUT Fantasy นะ ซึ่งถามว่า FUT Fantasy มันเป็นการ์ดพิเศษยังไงครับ มันสามารถอัพ stat ได้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า เงื่อนไขเนี่ยในการอัพ stat เนี่ยมันมียังไงบ้างนะครับ ก็นี่เลยครับบนหน้าจอนี่เลยครับ เงื่อนไขในการอัพ stat เห็นไหมครับ ก็ ลง 3 เกม จาก 5 เกมนะครับ ก็จะได้อัพ stat บวก 1 ครับ แล้วก็ชนะ 1 เกมจาก 5 เกมเหมือนกัน ก็จะได้อัพอีกบวก 1 นะครับ แล้วก็ อีก step หนึ่งนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวรุกหรือว่ากองกลางนะครับ ก็แค่ยิงลูกหนึ่งหรือแอสซิสต์1ลูก ก็จะได้อัพอีก 1 นะครับ หรือว่าแล้วถ้าเกิดเป็นตัวรับแล้วก็โกนะครับ ก็เก็บ clean sheet ให้ได้ 1 เกมจาก 5 เกมครับ ก็จะได้อัพอีก1 stat เพราะฉะนั้น FUT Fantasy เนี่ย การ์ดเนี่ยจะสามารถอัพได้ทั้งหมด 3 stat เลยนะครับ ก็ทั้งหมด 3 เงื่อนไขนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขไหนผ่านก่อนก็อัพ 1 เลยนะครับ ก็สามารถอัพได้ถึง 3 ขั้น นะในแต่ละตัว ก็มันน่าสนใจตรงนี้เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราจะไปดู stat ไส้ในกันครับว่าแต่ละตัวเนี่ย stat เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ตัว SBC นะครับ วันนี้มาเป็น โตนัลลี่นะครับ โตนัลลี่นะครับ ค่าทำเนี่ย <coughs> ใช้ rate 83 85 86 นะครับ ก็ค่าทำราวๆ 200,000 หน่อยๆนะครับ ซึ่ง stat เนี่ย เดี๋ยวเราไปดู FUTBIN กันทีเดียวเลยนะครับ พร้อมกับFUT Fantasy Team 1 นะครับ ไปเราไปดู stat กันเลยครับ มา เราจะเริ่มไปจาก โจเซ่ซานะครับ ตัวนี้ ก็เป็นโกของวูฟนะครับ ก็ stat ก็ดูจะดีนะ แต่ข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องความเร็วนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ เป็นโกนะครับ ราคาตอนนี้ก็ 24,000 เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ฮิตเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็แอบจะลิงก์ยากนิดนึงใช่ไหม แอบลิงก์ยากนิดนึงนะ เพราะว่า ทีมวูฟอ่ะ คนก็คงยังไม่ค่อยใช้นักเตะวูฟกันเท่าไหร่นะครับ ก็ไปต่อกันที่ตัว โอดิโอโซล่านะครับ ตัวนี้เป็นแบ็คขวาฟิออ rate 86 ก็ เท้า3 skill 3 work rate เป็น high high นะ ก็เท้าไม่ค่อยดีครับอย่างแรกแล้วก็มาดู stat ความเร็วดี จ่ายบอล passing 80 แต่ว่าไส้ในเนี่ย vision 71 ก็ค่อนข้างน้อยหน่อย แล้วก็ดิ composure ตรงนี้แค่ 74 นะก็เป็นข้อเสียหน่อยนะ composure น้อยนะแต่ว่า stamina เยอะ stat เกมรับก็ 81 ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่ดีนะสำหรับแบ็ค เคมีที่ใส่เนี่ยก็ใส่ anchor เข้าไปครับ ก็ถือว่าใช้พอใช้งานได้แต่ว่า ก็ดูจะเฉยๆนะครับ ไม่ได้หวือหวามากมายก็รอดูครับว่าจะได้อัพหรือเปล่าครับตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟิออเรนติน่านี่ฟอร์มเป็นยังไง แล้วก็ตัวโอดิโอโซล่าเนี่ยได้ลงบ่อยแค่ไหน ตัวผมก็ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่บอลเซเรียอาก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าจะได้อัพหรือเปล่า นะ ไปต่อกันที่ลูซินยงครับเป็นแบ็กซ้าย บุนเดสลีกาแล้วก็ที่เห็นเลยครับ ทีมชาติฝรั่งเศสอีกแล้ว ตัวนี้ ก็เป็น skill 3เท้า3ครับ work rate เป็น high mid ก็ work rate แบ็กอยู่แล้วครับ มี speed dribbler นะ trait ก็ความเร็วดีครับ แล้วก็จ่ายบอลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ครับ พอใช้ได้ นะพอใช้ได้ ความคล่องตัวก็อยู่ในเกณฑ์ดีแล้ว แล้วเกมรับ stamina strength เนี่ย ใส่ anchor เข้าไปเนี่ยก็ดูดีขึ้นเยอะครับ วิ่งเต็มนะเกมรับเนี่ย intercept ไป 91 นะ strength 92 ลูซินยงตัวนี้ก็ถือว่านี่ยังไม่ได้อัพนะครับ ก็ถือว่า น่าเล่นแล้วนะ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยแหละ ตัวนี้ถ้าได้อัพอีกก็จะเก่งขึ้นไปกว่านี้อีกนะลูซินยงตัวนี้ ก็ นะค่อนข้างน่าใช้งานเลยนะครับผม ไปต่อกันที่จีมิเนสตัวนี้นะครับของแอตเลติโกมาดริดนะ ก็ skill 2เท้า3ครับ work rate เป็น mid high นะ work rate เซนเตอร์อยู่แล้ว มี drive to tackle ด้วยนะครับตัวนี้จิมิเนส ก็ เท้า 3 ดาวนะ มาดู stat กันหน่อยครับความเร็ว 85 84 ดีนะครับ แต่ว่าดูเรื่องจ่ายบอลนะค่อนข้างแย่เลยนะ vision น้อยนะความคล่องตัวก็แย่อีกนะ balance ก็น้อย agi ก็น้อยนะครับ แต่ว่าเรื่องเกมรับดีครับ stamina แอบน้อยนิดนึง strength เยอะ นะตัวนี้ ถ้าจะเล่นเนี่ยยังไงก็ต้องไป shadow อยู่แล้วครับ แต่เพราะฉะนั้นข้อเสียหลักๆ คือเรื่องจ่ายบอลแล้วก็การ ความคล่องตัวนะครับ แล้วก็ stamina ที่น้อยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเกมรับดีครับ แต่ว่า stat ส่วนอื่นๆนะค่อนข้างแย่เลยจิมิเนสนะอาจจะดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะ แต่แอตเลติโก้นะน่าจะผมไม่แน่ใจว่าจิมิเนสมันได้ลงบ่อยหรือเปล่า ถ้าได้อัพก็อาจจะดูดีขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ ไปต่อกันที่คอสโซมันนะเป็นเซนเตอร์ บุนเดสลีกาครับ skill 2เท้า3 work rate เป็น mid mid นะครับ trait เนี่ยมี speed dribbler นะเป็นเซนเตอร์ที่มี speed dribbler นะครับ <laughs> แล้วก็ความเร็วเนี่ย มันวิ่ง 90 แล้วเห็นไหมจะออกตัว 86 นะ เป็น speed 94 ก็ถือว่าเร็วแล้วครับสำหรับเซนเตอร์นะ จ่ายบอลโอเคครับ ในแบบเซนเตอร์นะ แล้วก็ความคล่องตัวอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับ agi balance ในหลัก 60 กว่าๆเซนเตอร์มันก็เล่นได้อยู่ครับ แล้วก็ stat เกมรับ ถือว่า ใช้ได้ครับ แต่ว่ายังไงเวลาเล่นผมว่าใส่ Shadow อยู่ดีครับ เพราะว่าเร็วอยากให้มันเต็มเต็มไว้แล้วก็เกมรับเต็มเต็มแบบนี้คอสโซมันนี่ถือว่าน่าใช้เลยครับ เป็นเซนเตอร์ที่ความเร็วสูง นะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเกมรับเนี่ยใครชอบเซนเตอร์เร็วๆ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะอยู่ครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่300,000กว่าๆนะ และอย่าลืมว่ามันจะอัพได้อีกครับ ถ้ามันอัพได้มากกว่านี้เนี่ย ก็ความคล่องตัวก็น่าจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ยังดีกว่านะขึ้นหลัก 70 กว่า แล้วก็ composure 75 นิดเนี่ย ถือว่าน้อยนิดนึง นะ ก็อยากให้มัน boost กว่านี้หน่อยครับ ก็รอดูว่ามันอัพหรือเปล่า นะไปต่อที่จอห์นสโตนนะเป็นเซนเตอร์อังกฤษนะพรีเมียร์ลีกครับ skill 3 เท้า 4 work rate เป็น high mid นะครับ เป็น work rate เดียวกับลามอสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสูงมันจะเติมเยอะหน่อยนะสำหรับจอห์นสโตน ก็ความเร็วเนี่ย 81 89ครับถือว่าดีครับจ่ายบอลก็ค่อนข้างโอเคครับ short pass เนี่ย 90 และเท้าของจอห์นสโตนเนี่ย 4 ดาวด้วยนะครับ ความคล่องตัว agility balance ก็นะก็พอได้ครับอาจจะไม่ได้คล่องมากนะแต่ว่า reaction นะ ball control 90นะถือว่าค่อนข้างสูง นะครับผมแล้วก็เกมรับดีครับ strength 85 ก็เยอะ ใส่เคมีเนี่ย shadow เข้าไปก็เป็นเซนเตอร์ที่น่าใช้อยู่นะครับจอห์นสโตนแล้วก็ มันมีโอกาสได้อัพอยู่นะครับสำหรับจอห์นสโตนใช่ไหมชนะอีกชนะ 1 เกมจาก 5 เกมเนี่ยมันก็ได้อัพ 1 แล้วถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้clean sheet อีกเนี่ยก็ได้อัพอีก 2 เพราะฉะนั้นจอห์นสโตนเนี่ยผมว่าราคาเนี่ยมันเป็นราคาเผื่ออัพแล้วนะครับผม นะมันเป็นราคาเผื่ออัพแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ จะซื้อก็ตามราคากันดีๆแล้วกัน นะ ไปต่อกันที่อินากี้วิลเลียมนะครับ skill 4เท้า 3 ตัวนี้ work rate เป็น high mid ครับ work rate ทั่วทั่วไปครับกองหน้าทั่วๆไป แล้วก็มี outside foot มี speed dribble ครับมี chip shot นะตัวนี้อินากี้วิลเลียมไม่มีปั่นนะครับ ก็ความเร็วดีนะครับ 97 98 แต่ finishing ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ จ่ายบอลก็ไม่ค่อยดีนะ แล้วก็balance น้อยตัวนี้ นะ physical เนี่ยเยอะแล้วครับ stamina strength เยอะแล้ว นะ ตัวนี้เนี่ยคือยิงมันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าวิ่งเร็วแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมาใส่ finisher ไปก็แล้วกันนะ อยากให้วิ่งแล้วก็ บวกความคล่องมันไปหน่อย เขาใส่อะไรกันนะครับ เขาใส่ finisher กันนะ โอเค ผมว่าก็ต้องใส่ finisher แหละนะ เพราะว่าวิ่งพอละ แล้วก็strength เยอะแล้วครับ ที่เหลือไป boost เรื่องยิงนะ เออสำหรับอินากี้วิลเลียม แต่ถามว่าน่าเล่นไหมผมว่าเฉยๆนะ เพราะว่ากองหน้าเท้า 3 ดาวเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่อะสำหรับอินากี้นะ ราคาก็เลยไม่ค่อยแรงครับ 90,000นะ ไปต่อที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับ ตัวนี้แต่ว่าตอนนี้ไปอยู่เอเวอร์ตันแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่แมนยูแล้ว ก็เท้า 3 skill 3 ครับ work rate เป็น high mid นะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกลางเชิงรุก แล้วก็มี skill ยิงไซก้อยนะครับสำหรับฟันเดอร์เบค ความเร็วเนี่ย86 88ถือว่าดีครับแล้วก็เรื่องยิงเนี่ยถือว่าโอเคแล้วสำหรับตำแหน่งบล็อกกองกลางนะแล้วก็จ่ายบอลยอดเยี่ยมครับความคล่องตัวอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับแต่มี balance ที่แอบน้อยไปนิดนึงครับแค่77แต่ว่า ball control ฮะ reaction composure นี่ถือว่าดีเลยนะขึ้นหลัก90แล้ว พลังเกมรับดูดีครับแล้วก็ stamina เยอะ 91 นะก็ถ้าเล่นผมใส่ shadow อยู่แล้วนะถ้าเล่นตรงกลางเป็น box to box อะไรแบบนี้ก็เล่นเกมรับได้ความเร็วดีครับ และที่สำคัญจ่ายบอลดีข้อเสียหลักๆคือน่าจะเป็นเรื่องของเท้า3แล้วก็ balance ที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สำหรับดอนนี่นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 200,000 นะผมว่าก็ราคาค่อนข้างดีนะ ดูด้วย stat แบบนี้นะราคาแค่ 200,000 และอย่าลืมว่ามันอัพได้อีกใช่ไหมถ้ามันอัพได้อีกเนี่ยเกมรับก็น่าจะแน่นขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ความเร็วก็ได้อีกขึ้นมาอีกหน่อยก็น่าจะดีกว่านี้นะครับสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบก นะครับผม ไปต่อกันนี่นานี่ครับราคาตอนนี้ก็ถึง 700,000 เลยนะก็ค่อนข้างแรงอยู่ครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยย้ายมาอยู่ลีกเซเรียอาแล้วนะครับ ก็เท้า5 skill 5อย่างที่รู้กันนะสำหรับนานี่ครับ work rate high mid มี skill ยิงไซก้อยมี flair มี technical dribbler นะครับ ความเร็วเนี่ยดีนะครับออกตัวเร็วแต่ sprint speed อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็ความเรื่องยิงเนี่ย finishing น้อยไปหน่อยนะแค่86แต่ยิงแรงถึง99เลยนะครับนานี่ตัวนี้แล้วจ่ายบอลดีครับ vision สูง short pass สูงแบบนี้ ความคล่องตัวก็คล่องมากนะครับ agi เนี่ย92 balance แค่83 balance อาจจะ drop นิดนึงแต่ว่ามันก็คล่องแล้วครับ นะมันคล่องแล้วครับ ball control composure นี่เยอะแล้วครับ90 stamina 84 strength 85ก็ใช้งานได้แน่นอน ตัวนี้ใส่อะไรเหรอ ความจริง speed มันแหว่งอะนะแบบเนี้ยผมยังใส่ hunter อยู่อะนะผมยังใส่ hunter อยู่ผม finishing เนี่ยเราอยากได้อยู่แล้วเพราะ finishing มันแอบน้อยใช่ไหมแต่ว่าอยากได้เป็น speed ขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันยังน้อยอยู่นะส่วนเรื่องความคล่องกับจ่ายบอลผมว่ามันโอเคละมันใช้งานได้แล้วนะผม นะนี่ อันนี้เขาก็เชียร์ใส่ hunter กันนะ ก็มานี้ถ้าได้มาใครเล่นซีเรียอาก็น่าไปใช้งานอยู่ครับตัวนี้หลุยนานี่นะ ไปต่อกันที่เกลสันมาตินนะครับตอนนี้ ราคา500,000เหรอครับประมาณนี้นะแต่ดูยังไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่ในตลาด เป็น skill 5เท้า3เหมือนเดิมนะ work rate เป็น high high ครับมี skill ยิงไซก้อยมี speed dribbler นะสำหรับเกลสันมาติน ความเร็วดีนะ898แล้วนะ finishing ก็ยัง86อยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ที่แหว่งมากๆคือเรื่องจ่ายบอลไกลนะครับ long pass นี่แย่มากครับแค่67เท่านั้นเองแต่ความคล่องตัวนี่ถือว่าคล่องสุดแล้วนะครับ เกลสันมาตินนี่ถือว่าคล่องสุดแล้วเพราะว่า G99 balance ก็99แล้วครับ เพราะฉะนั้นมันจะคล่องมากๆนะแต่ว่าไป drop ตรง reaction ที่น้อยไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ stamina ก็99แล้วนะเพราะฉะนั้นมันเล่นได้สบายๆ เคมีใส่อะไรเหรอ ผมจะลอง marksman ดูแล้วกันนะถ้าจะเล่นนะ เพราะว่าอยากได้ finishing ให้มันเยอะหน่อยแล้วก็ ได้ strength ขึ้นมาอีก 10 หน่วยนะ เกลสันมาติน marksman น่าจะดูดีหน่อยครับ โอ้โห ก็ค่อนข้างน่าเล่นนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คล่องมากๆนะคล่องมากๆ ไปต่อที่กามาเวนก้าครับ นะตัวนี้ผมชอบมากครับส่วนตัวเลยครับราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่ เพราะว่าผมว่ามันเป็นราคาเผื่ออัพแล้วแหละ มันก็เลยแรงหน่อยนะ มาดูครับ skill 4เท้า3นะ work rate high high แล้วมี technical dribbler มี flair ครับตัวนี้ก็เป็น box to box อยู่แล้วนะครับ stat เนี่ยเร็วดีครับ8785 finishing น้อยอยู่ครับ เป็นแค่ 73 แต่จ่ายบอลก็ถือว่าดีแล้วนะครับ vision 87 short pass 92 แบบนี้ agi balance เรื่องความคล่องตัวอยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วสำหรับกองกลาง box to box แบบนี้นะเกมรับแบบนี้ stamina 90 ก็ถ้าเล่นเนี่ยใส่ shadow เข้าไป นะเร็วดีครับเกมรับดี ก็ค่อนข้างน่าเล่นนะ ผมชอบมากกับมาเวนก้าตัวนี้ คือหมายถึงว่าผมเคยใช้ตั้งแต่สมัยตัวทองอ่ะ ผมว่ามัน ใช้ได้เก่งใช้ได้นะ ตัวนี้ก็ได้อัปเกรดขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมมันอัพ stat ได้อีก นะ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันถ้ามันอัพ stat ไปมากกว่านี้ก็น่าจะ ดูดีขึ้นมาอีกนะครับ ราคาเราก็ค่อนข้างแรงนะ ผมว่ามันแรงไปหน่อยอ่ะ800,000นะ เออ ไปต่อกันที่ไปถึง 2 ตัวท็อปแล้วครับของอีเวนต์นี้เป็นแซงแม็กซิแมง นะราคาเนี่ยมันเหมือนจะไม่มีขายในตลาดตอนนี้นะครับ skill 5เท้า4นะ work rate เป็น high low ไปเลยครับ แต่ว่าไม่มี skill ยิงนะครับ มีแค่ speed dribble long shot มี flair นะครับสำหรับแซงแม็กซิแมงความเร็วดีแล้วนะครับ แล้วก็ finishing ถือว่าแอบน้อยไปหน่อยนะ 86 ได้เรื่อง shot power มา 99 ครับ มันจะคล้ายๆนานี่เลยนะ <laughs> แล้วก็จ่ายบอลอยู่ในเกณฑ์โอเคครับ อาจจะไม่ได้ดีมากนะ ความคล่องตัวก็คล่องตัวสูงแล้วครับ agi 99 balance 96 แบบนี้ ผมมาลองใส่ marksman ดูนี่ ก็ค่อนข้างจะครบเครื่องแล้วนะ ใช่ไหม finishing ก็ใส่ marksman เป็น 96 นะ reaction ได้ boost มาหน่อย ball control 99 ครับ แล้วก็ strength เป็น 93 โอ้โห ทั้งเร็วทั้งแข็ง นะ แล้ว balance ก็เยอะ โอ้โหแซงเมสซี่แมงนี่น่าจะ ค่อนข้างเถื่อนเลยนะ <laughs> เสียอย่างเดียวไม่มี skill ยิงครับ แต่ว่ามันก็ครบเครื่องของมันแล้วนะ ทั้งเร็วทั้งแข็งยิงคมแล้ว โอ้โห น่าเล่นมากๆครับแซงแม็กซี่แมงว่าในตลาดยังไม่มีขายเลยนะครับ ไปต่อที่มาคัสแรดฟอร์ดตัวนี้ที่พิเศษสุดๆของแรดฟอร์ดนั่นก็คือแรดฟอร์ดตัวนี้ได้อัพเท้าไปแล้วนะครับ เป็นเท้า 4 ดาวแล้วนะ นั่นก็คือลบข้อจุดด้อยของแรดฟอร์ดขึ้นมาหน่อย นะ แล้ว work rate ยังเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไม่มี skill ยิงอีกแล้ว มีแค่ speed dribble มี long shot มี flair มี power free kick นะสำหรับแรดฟอร์ด ก็เร็วแล้วครับ 94 99 แบบนี้ เรื่องยิงเนี่ยถือว่าก็คมอยู่ครับ finishing มา 91 แล้ว แล้ว shot power 99 อีกแล้วนะครับ ยิงแรงกันอีกแล้วนะ vision 90 จ่ายบอลดีครับ แต่ว่า long pass ก็ยัง drop ไปหน่อย นะ drop ไปหน่อย ก็ agi 90 balance 80 นะ balance ก็ drop ไปนิดนึง แล้วก็ composure 86 ด้วยนะแรดฟอร์ดตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้นหลัก 90 นะครับ composure stamina 97 ก็เท่ากับว่าเล่นได้สบายอยู่แล้วนะเล่นได้สบายอยู่แล้ว เคมีเนี่ย ถ้า marksman ก็จะได้ยิงคมได้ strength เป็น 95 แบบนี้ แต่ว่าถ้าไป engine ก็จะได้เป็นเรื่องความคล่องไปแล้วก็ได้เรื่องจ่ายบอล แต่ว่าผมมอง marksman ดีกว่า เหมาะกว่า ถ้าเอาไปเล่นหน้านะ marksman ไปเลย หรือจะเล่นปีกผมว่ายังไงก็ marksman นะ เอาความแข็งไว้แล้วก็เรื่องยิงแล้วมันเร็วอยู่แล้วนะ อันนี้เขาใส่อะไรกันนะ Finisher Engine ใช่ไหม Finisher เหรอ Finisher อ๋อ มันจะได้เรื่อง balance มา 5 ได้ agi มาอีกหน่อย แต่ผมก็ยังชอบ marksman อยู่ดี <laughs> นะเป็นผมผมก็คงเป็น marksman อยู่นะสำหรับแรดฟอร์ดก็ตอนนี้ก็ในตลาดก็ยังไม่มีครับราคามันน่าจะเกินนี้ครับเพราะว่าเพดานมัน2.5 ล้านว่ามันน่าจะเกินนี้หน่อยนะแรดฟอร์ดก็ ถ้าใครเปิดได้ก็น่าจะมันอยู่นะ โอเค เอาล่ะ ก็สำหรับFUT FANTASY TEAM 1 ก็ประมาณนี้ครับเราอัปเดต stat กันไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อ ก็คลิปนี้ก็ขออัปเดตกันให้ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะผม ก็ไปแล้วผมคลิปนี้ขอบคุณมาก